ใช่ค่ะไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่ไปเอาเหนือกันนะคะเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี้นะคะกำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นอย่างดีนะคะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวปางช้างในพื้นที่อำเภอแม่วางนั่นเองนะคะเนื่องจากว่าเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ดูแลช้างไปสัมผัสช้างอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารการพอกโคลนการอาบน้ำด้วยนะคะการเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวได้เข้ามาดูแลช้างแทนการนั่งช้างเข้าป่าชมธรรมชาติกำลังได้รับความนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวที่มีใจรักช้างค่ะโดยกิจกรรมนะคะนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวปางช้างในหมู่บ้านแม่สป๊อกอำเภอแม่วินจัง ขออภัยค่ะตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะคะจะได้เรียนรู้การตำยาสมุนไพรสำหรับรักษาโรคให้ช้างการให้อาหารช้างที่ถูกต้องรวมถึงการนำช้างไปพอกโคลนและก็อาบน้ำเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสช้างกันแบบใกล้ชิดค่ะ
ปางช้างแห่งนี้นะครับเปิดให้บริการวันละสองรอบเช้าและบ่ายรับนักท่องเที่ยวครั้งละไม่เกินยี่สิบคนนะครับนอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวที่มีใจรักช้างมาพักอาศัยนานเป็นสัปดาห์เพราะต้องการได้ดูแลช้างอย่างใกล้ชิดทั้งหาต้นกล้วยหาอาหารให้ช้างทำความสะอาดรวมถึงเก็บกวาดอาหารและมูลช้างครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเลยนะคะที่ได้มีโอกาสดูแลช้างอย่างใกล้ชิดคนที่รักช้างพลาดไม่ได้ด้วยค่ะ
ครับก็ทำทุกขั้นตอนนะครับเหมือนเป็นควานช้างเลยทีเดียวนะครับก็เป็นการสัมผัสช้างอย่างใกล้ชิดนะครับเดี๋ยวหมดเวลาของรายการทุกชาวบ้านแล้วแต่ว่ารายการต่อไปยังมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่นะครับ
อ่า